สวัสดีค่ะนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะวันนี้นุ่นจะทำน้ำพริกปลากระป๋องนะคะนี่ ปลากระป๋องพริกก็เตรียมไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะคั่วนะคะเดี๋ยวนุ่นจะทำให้ดูนะคะ นะคะตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะใส่ไปแล้วนะคะ เพราะว่ามีน้ำอยู่เพราะนุ่นล้างน้ำเอาไว้นะคะ คั่วให้สุกก่อนนะคะ สุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สแล้วค่ะเดี๋ยวจะตามนะคะ เอามาตามพริกนะคะเนี่ยใส่ครกเรียบร้อยเลยนะคะ ตามให้มัน แตกก่อนนะคะ ตามเสร็จแล้วนะคะ นี่ตามประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องเลยนะคะ นี่ ถ้าเราชอบน้ำนะคะใส่ลงไปเลยก็ได้นะคะ น้ำมาใส่ลงไปเลยค่ะน้ำปลากระป๋องนะคะ นี่ใส่ไปประมาณนี้นะคะใส่ไปตั้ง สักสองช้อนก็ได้นะคะ ตามให้เข้ากันเลยนะคะ ใส่พริกป่นนะคะ พูดไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ใส่ประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่านุ่นชอบเผ็ดนะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำพริกเผาด้วยนะคะ ส่วนนุ่นจะใส่น้ำพริกเผาด้วยนะคะ นี่ใส่ประมาณ ช้อนกว่าๆนะคะ ผสมให้เข้ากันกันนะคะ ลองใส่ดูค่ะ น้ำพริกเผาอร่อยมากเลยนะคะ ใส่ชูรสนิดนึงนะคะ ใส่ชูรสใส่ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็บีบใส่มะนาวนะคะ ถ้าไม่มีมะนาวก็ใส่น้ำใส่มะขามเปียกก็ได้นะคะ ก็อร่อยดีนะคะ ชิมก่อนนะคะ อร่อยนะคะ น้ำมันใส่ทั้งหมดเลย จะออกหวานๆเปรี้ยวๆ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่นุ่นชอบนะคะ ที่นี่เหลือแต่ผักนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ มันจะจืดไปนิดนึงนะคะ เติมน้ำปลานิดนึงนะคะ จืดไปก็เติมน้ำปลาไปได้นะคะ ไม่ไม่กล้าใส่ทีเดียวเลยเดี๋ยวจะเค็มแล้วก็ กินไม่ได้ เค็มกินไม่ได้นะคะ จืดกินได้นะคะสำหรับนุ่นนะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไป ไปคั่วก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำพริกปลากระป๋องเลยนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ สุกแล้วนะคะ บางคนก็ผัดนิดเดียวนะคะ ผัดแป๊บเดียวนะคะ แต่นุ่นจะผัดนานนะคะ เพราะนุ่นชอบแบบแห้งแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ยิ่งผัดแห้งยิ่งหอมนะคะ นี่จะชอบแบบแห้งนะคะ ไม่ต้องบอกว่าไหม้หรืออะไรอย่างนี้มันไม่ไหม้นะคะ เพราะว่าเราชอบแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ มันจะออกแบบแห้งๆนะคะ กลิ่นหอมมาก ยิ่งแห้งยิ่งกลิ่นหอมนะคะ อืมสุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำมันน้อยมันจะไหม้นะคะ อืมที่ติดอยู่กระทะเนี่ยมันจะอร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาออกให้หมดเลยนะคะ หอมมากเลยนะคะ ใส่ถ้วยแล้วนะคะ ถ้วยเล็กๆแม่ ก็กินได้ กินได้กินได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะถ้าเราแช่ตู้เย็นนะเพราะว่าเราคั่วไว้แห้งแล้วนะคะเพราะว่ามันจะไม่บูดนะคะรับรองว่าไม่บูดเลยนะคะ ถ้าเราคั่วไว้แบบนี้นะคะมันจะไม่มีวันบูดนะคะ นี่เก็บแช่ไว้ตู้เย็นก็ได้เป็นเดือนเหมือนกันนะคะถ้าเราผัดไว้แห้งๆแบบนี้นะคะ น้ำพริกปลากระป๋องนะคะ วันนี้ทำเมนูน้ำพริกปลากระป๋องน้ำพริกปลากระป๋องเสร็จแล้วนะคะนี่ กินกับผักลวกนะคะแล้วก็กินแตงกวาผักอะไรก็ได้นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะช่องนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย